ผมหนาจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า และอยู่ในบูธ Mazda ซึ่งตอนนี้ผมมาสัมผัสครั้งแรกกับ All New Mazda CX-5 นี่คือเจเนอเรชันที่ สาม ของ SUV ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับ และเปิดตัวครั้งแรกไปแล้วในโซนยุโรปนั่นเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขามาโชว์ตัวที่ญี่ปุ่น และเขาก็เอาเวอร์ชันยุโรปเนี่ยมาโชว์ตัวนะครับ บอกสเปคกันก่อนนะครับสำหรับตัว All New CX-5 ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ e-Skyactiv G พร้อมระบบ เอ็ม เอช อี วี หรือ Mild Hybrid ซึ่ง Mazda เรียกว่า Mazda M Hybrid Technology พละกำลังของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะพูดแค่สเปคยุโรปเพราะว่าคันนี้คือเวอร์ชันยุโรปนะ ดีไซน์ก็หลายท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าหน้าตาของเขาจะดูมีความแบบเป็นโคโดดีไซน์ในเวอร์ชันที่มีความหรูหรามากขึ้นนะครับ เส้นต่างๆเนี่ยจะไม่ได้แบบเฉี่ยวหรือคมมันเริ่มนวลมากขึ้นนะครับ ล้อในเวอร์ชันสเปคยุโรปเนี่ยจะได้ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับนี่เห็นชัดๆเลยใส่ยางของ Bridgestone ด้วยนะ และทีนี้มาดูภายในห้องโดยสารซะหน่อยอ่ะต้องบอกว่าภายในนี่คือสัมผัสแรกนะครับ โอ้โห เฮ้ย ดูดี ภายในนี่ดูดีเลยนะครับสำหรับตัว All New CX-5 แต่ว่าปุ่มอะไรต่างๆอ่ะพูดกันตรงๆนะ พวกปุ่มอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนตอนที่เป็นเจเนอเรชันปัจจุบันนะครับ ปุ่มมันจะแบบเนี่ยการสัมผัสอะไรต่างๆ มันจะแบบแปลกๆหน่อย แต่ว่าเรื่องของการขับขี่นะครับ การนั่งอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าดูเหมือนจะสบายขึ้นถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ในเรื่องของดีไซน์ จอกลางตัวนี้เนี่ย สิบห้า นิ้วนะครับ จอโคตาร่าใหญ่มากนะครับ ดูในเรื่องของอ่า interface อะไรต่างๆ ซึ่งก็ใช้ได้เฮ้ยลื่นติดนิ้วอยู่นะ นี่แล้วก็กล้องรอบคัน ซึ่งดูดีมาก แต่ว่า <laughs> อันนี้เราลองถ่ายดูนะเป็นอย่างไร คันเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ หก speed นะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ แล้วก็ซันรูฟให้มาแบบ panoramic นะครับ ไปจนถึงแถวหลังเลยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะ อันนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งนะ แล้วเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกัน อันนี้คือตำแหน่งที่ผมขับอ่ามี Head Up Display ด้วยอ่ะโอเค แวบมานิดนึง ตัวนี้มีลำโพง Bose มาให้ด้วยนะครับ นี่ มีลำโพง Bose มาให้ด้วยนะ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับสำหรับ All New CX-5 อ่ะ ดูนะ ชึบ นี่คือพื้นที่ด้านหลังนะครับ รู้สึกว่าเบาะเนี่ยนั่งสบายกว่ารุ่นปัจจุบันชัดเจน พื้นที่วางขา เฮ้ย เยอะขึ้นนะ แล้วก็พื้นที่ศีรษะเนี่ย เหลือเลย เหลือเลย รู้สึกว่าความแคบเนี่ย จะใช้คำว่าน้อยลงกว่ารุ่นปัจจุบันชัดเจนนะครับ อาจจะด้วยการออกแบบในเรื่องของกรอบหน้าต่างที่มีความโปร่งมากขึ้น เออ ตรงนี้ถือว่าทำมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความนุ่มเพิ่มขึ้นจากรุ่นปัจจุบันนะครับ ผมกระเถิบเข้ามาด้านในนะครับ เพื่อที่จะให้ดูในเรื่องของการพับเบาะนะครับสำหรับตัว All New ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยสามารถพับได้ไม่ใช่ หกสิบ สี่สิบ นะ จะเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็คือท่อนกลางเนี่ยสามารถที่จะพับได้แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะใส่ของยาวๆนะครับ อย่างเช่นไม้กอล์ฟอ่ะก็ได้นะครับ หรือจักรยานก็ขนได้นะครับ หรือถ้าจะพับเป็นลักษณะแบบราบๆนี่แบบเนี้ย คือสามารถพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ เออเก๋ดีนะ หรือถ้าเป็นอย่างนี้อ่าผมลองดูอ่านี้มันแยกชิ้นเลย อันนี้ที่พักแขนครับ นี่ เฮ้ย ก็ยังคงแน่นๆอยู่เหมือนเดิม ตัวเบาะรองนั่งนะครับ อันนี้ผมลองนั่งแบบลักษณะแบบหลังติดเบาะหลังติดเบาะเลยนะ ก็ถือว่ารับได้เต็มขึ้น แล้วก็เบาะรองขารับได้เยอะขึ้นนะครับ โอ้ ใช้ได้อยู่ มีช่องแอร์ที่แยกโซนนะครับ มี ยู เอส บี Type C ให้นะครับ นี่ให้มาชัดเจนนะ Material ในส่วนตัววัสดุผมว่าก็สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตรงเหมือนกับว่าเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าไอ้ตรงที่มันเป็นหนังๆอ่ะมันจะมีความติดแข็งหน่อยนะครับ แต่ว่าการกัดลายตัวพลาสติกอ่ะดูดูแบบว่าลื่นลื่นนิ้วดี ไม่รู้จะใช้ศัพท์ไหนอ่ะแต่รู้สึกว่าแบบเออมันลื่นนิ้วจริง ๆนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายเลยดีไซน์ก็จะเป็นยุคใหม่ของ Mazda นะครับ ไม่ได้เป็นโลโก้ละเขาจะเป็นแบบอักษรเลยนะครับ ไฟท้ายจะคล้ายเดิมนะครับ แล้วก็นี่การเปิดประตูก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บของก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ มีที่ซ่อนอ่าม่านบังสัมภาระนะครับ โอ้ใช้ได้เลยอ่ะรีวิวกันประมาณนี้เพราะผมมีเวลาคือที่เนี้ยผมได้จองคิวไว้เขาก็ให้สล็อตเพียงแค่ สิบ นาทีนะครับ แต่ต้องบอกว่าสัมผัสแรกกับตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Generation ที่ สาม เนี่ย เฮ้ย ถามว่าพรีเมียมขึ้นไหมผมว่ามันพรีเมียมในแง่ของดีไซน์หรือแม้กระทั่งการเลือกวัสดุนะครับ แต่ถามว่าพรีเมียมที่สุดไหมไม่ขนาดนั้น ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบประมาณ ซี เอ็กซ์ แปด อะไรอย่างนั้น ซึ่งถ้าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่มันจะเป็นตัวใหญ่กว่า ซี เอ็กซ์ ห้า นั่นก็คือ ซี เอ็กซ์ หกสิบ ซึ่งในญี่ปุ่นเขาขายแล้วนะครับก็อันนั้นก็จะเป็นพรีเมียมไปอีกขั้นหนึ่งแต่ตัวนี้มันจะเป็น SUV ที่เป็นไซส์แบบ ซี เอส ยู วี นั่นเอง ถามว่าโอกาสที่จะมาไทยมีไหม ผมต้องใช้คำนี้ว่ามันก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ ซี เอ็กซ์ ห้า ที่ขายอยู่ในบ้านเราเขาก็ยังทำตลาดไปเรื่อยๆนะครับ Roadmap ของ Mazda ประกาศชัดเจนว่าในประเทศไทยจะมีขุมพลังที่เป็น เอ็กซ์ อี วี มากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเป็นอย่างไร อย่างคันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายนะครับ เป็น Mild Hybrid แต่ต้องดูเงื่อนไขของภาษีประเทศไทยด้วยว่าจะอย่างไร ก็คิดว่า ในอนาคต เราต้องรอดูว่า SUV คันนี้ที่ผมพรีวิวในวันนี้จะมาไทยและราคาจะเท่าไหร่ อันนี้ก็คงต้องว่ากันในอนาคตครับ วันนี้ Carsideteam ได้โอกาสพิเศษครับ มาสัมผัสแบบใกล้ชิดกับรถต้นแบบ Mazda Vision X Compact ครับ นี่คือรถต้นแบบที่เขาบอกว่าเป็นร่างทรง Mazda สอง Generation ถัดไป หลายคนถามถึงว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนโฉมสักที ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็รอคอยนะครับ บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่รอแล้วฉันก็ไปแบรนด์อื่นนะครับ แต่ว่าวันนี้ในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า Mazda ได้ทำการเปิดตัวรถต้นแบบ สอง รุ่นด้วยกัน หนึ่ง รุ่นนะครับเป็นรถทรงสปอร์ตเนี่ยชื่อว่า Mazda Vision X Coupe นะครับซึ่งเขาก็เล่าว่าเป็นร่างทรง Mazda สาม Generation ต่อไป แต่คันนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เก็บภาพแบบใกล้ชิดนะครับเพราะว่าคิวเต็ม แต่เราโชคดีมากที่ได้คิวถ่ายคันนี้แบบใกล้ชิด นี่คือ Mazda Vision X Compact ซึ่งเป็นรถแนวเรียกว่าเป็น B segment ก็ได้นะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของขนาดตัวรถเนี่ย ในตัว Mazda Vision X Compact เนี่ย ความยาวของเขาเนี่ย ถ้าตีเป็นหน่วยเมตรนะ จะอยู่ที่ สาม เมตรกับอีก แปดสิบสอง เซน กว้าง หนึ่ง เมตรกับอีก เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร สูง หนึ่ง เมตรกับอีก สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ สอง เมตรกับอีก ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนั่นเอง จริงๆ แล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่างานดีไซน์ของตัว Mazda Vision X Compact เนี่ย เขาบอกว่านี่คือโคโดดีไซน์ยุคใหม่ ยุคใหม่จริงๆ คือก่อนหน้านี้จะมีความฉวัดเฉวียน เส้นสายที่เฉียบคม แต่รอบนี้มีการลดทอนเส้นสายที่เฉียบคม มีความโค้งมนมากขึ้นนะครับ ตัวไฟหน้านะครับ ซึ่งเราอาจจะแตะรถไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าให้ดูกันใกล้ๆ ไฟหน้านี้ก็คือจะมีความคล้ายคลึงกับ Mazda สอง ตัวปัจจุบัน แต่ว่าดูดีไซน์เนี่ยจะมีความแบบว่า compact มากขึ้นนะครับ มองเผินๆเนี่ยจะเหมือนกับตัว Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เลยนะครับ ในขณะที่ด้านข้างอ่าถ้าดูด้านข้างเนี่ย คือด้วยความที่ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เฮ้ย มัน ก็ดูคล้ายๆ Mazda สอง ดีนะครับ ถือว่าสวยนะ เอาจริงๆ แล้วก็ดูมีความโค้งมนมากขึ้น โดยเฉพาะตรงเส้นหลังคาตรงนี้ มันจะโค้งมาแบบว่าโค้งยาวเลย อารมณ์มันจะคล้ายๆกับตัว Mazda สาม ตัวปัจจุบันนะครับ คือเส้นสายมันจะ โค้งมนมากขึ้น แล้วก็ตัวไฟท้ายนะครับ ที่ ใช้คำว่า มันดูคือด้วยความเป็นรถต้นแบบเนี่ยแหละเขาก็จะต้องออกแบบให้มีความล้ำแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆในแง่ของดีไซน์ถือว่า โอ้โห เป็นอีก step หนึ่งของ Mazda แล้ว แล้วก็ด้านท้ายใช้เป็นแบชตัวอักษรเลย Mazda นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูภายในนะครับเขาก็เปิดประตูให้เราดูอ่ะนี่ ให้ดูภายในกันซะหน่อย
ประตูไฟฟ้า
ไม่ใช่ <laughs> ตัวภายในเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเราไม่สามารถนั่งได้นะเพราะนี่คือรถต้นแบบแต่ให้ดูบรรยากาศภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาพยายามทำให้ทุกอย่างมันอยู่ใกล้มือนะครับพวงมาลัยนะครับที่มีตัว paddle shift ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวมาตรวัดนะครับซึ่งตัวมาตรวัดเนี่ยจะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีจอที่เป็นจอสัมผัสนะครับอารมณ์เหมือนมีโทรศัพท์ติดไว้อยู่ข้างๆนั่นเองนะครับซึ่งโจทย์ของเขาเนี่ยคือเขาต้องการในเรื่องของความสุขในการขับขี่นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ Mazda พยายามยึดถือมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการออกแบบรถของตัว Mazda เนี่ยเขายังคงเน้น มนุษย์เป็นศูนย์กลางคือเอาง่ายๆการขับขี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งละแน่นอนคนเป็นผู้ขับขี่นะครับ การออกแบบอะไรต่างๆก็จะสอดคล้องกับสรีระของผู้คนนะครับเพื่อที่จะให้เวลา control รถเนี่ย control ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนั่นเองก็ถือว่ายังคงคอนเซปต์จินบะอิไตซึ่งเป็นคติหลักของ Mazda อยู่แล้วนั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวจะดูประตูด้านหลังสักหน่อยนี่มาดูด้านหลังนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าในแง่ของ Space เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอาจจะใช้คำว่าถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยด้วยความที่เป็นรถต้นแบบก็จริงนะแต่ผมคิดว่ามันเริ่มมีพื้นที่ที่มากขึ้นถ้าเทียบกับ Mazda สอง ตัวปัจจุบันนั่นเองแต่อันนี้ก็คงจะต้องรอดูในอนาคตเพราะว่าหลายคนมองว่าอาจจะเป็นร่างทรงของรถ SUV Compact อย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ ยี่สิบ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของขุมพลังเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าตัว Vision X Compact นั้นจะใช้เป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับขุมพลังแบบใดแต่ที่แน่ๆนี่คืออนาคตของ Mazda ที่เห็นได้ชัดแล้วว่า ในกลุ่มรถเล็กเขายังไปต่อในกลุ่มที่เป็นรถ Compact เขายังไปต่อและนี่คืองานดีไซน์ยุคปัจจุบันของโคโดดีไซน์ยุคใหม่ที่ลดทอนความโฉบเฉี่ยวแต่เน้นความโค้งมนและหรูมากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยคือทรงที่เราน่าจะได้เห็นในอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับในกลุ่มรถเล็กนะครับของ Mazda นั่นเองในอนาคตเราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ รถคันนี้ที่แปลงจาก Vision X Compact มาเป็นรถสู่บนท้องถนนนั่นเองก็คงต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในส่วน Mazda ประเทศไทยนั้นสำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า อีกไม่กี่สัปดาห์เราจะพบกับรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Mazda หก อี นะครับซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่ทาง Mazda ได้ประกาศไว้ต้นปีว่าเขาจะลุยในกลุ่มที่เป็น เอ็กซ์ อี วี มากขึ้นจะมีทั้งขุมพลังไฟฟ้าขุมพลังไฮบริดขุมพลัง Plug-in Hybrid ซึ่งจะมีมากขึ้นรวมไปถึง Mild Hybrid ด้วยนะครับปีหน้าก็จะมีตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับซึ่งเป็น SUV Compact เปิดตัวในไทยเป็นที่แรกในโลกนะครับก็ต้องรอดูว่าความเคลื่อนไหวของ Mazda เป็นอย่างไรแต่ในวันนี้ประกาศชัดว่า Direction ของ Mazda ยังไปต่อกับกลุ่มรถเล็กนั่นเองนะครับนี่คือสัมผัสแรกและเป็นครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดกับรถต้นแบบนะครับที่งาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ Carsideteam กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ